เอาละครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยกันละกันนะครับ อยู่กับผมคนดีคนเดิม วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กับเป็ดแมตช์เดย์ครับ และวันนี้อีกเช่นเคย 5 ตัวชัวร์จริง 5 ตัวน่าเชียร์ครับ คัดและก็จัดสรรมาให้เป็นอย่างดีอีกแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรม UCL ทั้ง 2 วันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก และวันนี้ครับก็มี 2 โปรแกรมมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านครับ ในเรื่องของยูโรปาลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ บอกได้เลยว่าใน 5 ตัวที่คัดและก็จัดสรรให้นี้ เป็นคู่ตึงๆ คู่เต็งๆเท่านั้นนะครับ แต่ละคู่ที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ มีอัตราการทำกำไรที่ทะลุ และก็เกิน 70% อย่างแน่นอน ใครอยากจะบวกอยากมีกำไรครับ ก็อยู่ฟังคลิปนี้ไปจนจบได้เลยนะครับ เพราะแต่ละคู่ที่คัดและก็จัดสรรให้สวยทุกตัวอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไป เอาละนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาดูศึกฟุตบอลคู่แรกดีกว่าที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ ไปเริ่มกันที่ศึกยูโรปาลีกนะครับ เตะก่อนพวกเลยครับ ตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีครับ เจ้าบ้านนะครับจากทางด้านนอร์เวย์โบโดกลิมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราซิโอครับอินทรีฟ้าขาวจากกาโชเซเรียอาอิตาลีครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับว่าทั้งคู่นี้ก็อยู่กันคนละลีกนะครับ แล้วก็คนละโยชน์เลย ไม่เคยเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูฟอร์มปัจจุบันของคู่นี้ดีกว่า มาเริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านนะครับอย่างโบโดกิมจากนอร์เวย์ 5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 4 เกม และก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะฮัมคามได้ 3-2 บุกไปเฉือนชนะบรายนะครับด้วยสกอร์ 1-0 ที่แบบว่าเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมา แล้วก็บุกไปถล่มทางด้านของอินสแตนเดนนะครับในนอร์เวย์คัพมาด้วยสกอร์ขาดลอยถึง 8-0 เลย ส่วนในยูโรปาลีกล่าสุดที่ลงเตะนะครับก็คือในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เจอกับโอลิมปิกอสนะครับสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะมาได้ครับด้วยสกอร์รวมเป็น 4-2 นะครับเลยการันตีผ่านมาถึงในรอบนี้ครับโดยในยูโรปาลีกล่าสุดที่ลงเตะก็คือเจอกับโอลิมปิกอสนะครับสุดท้ายก็สามารถเอาชนะโอลิมปิกอสไปได้ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควร ชนะไป 5-1 นะครับเลยทำให้พวกเขาการันตีมาถึงในรอบนี้แบบชิวๆและอัตราการทำกำไรของโบโดกิมใน 5 นัดหลังสุดนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะสามารถเก็บชัยมาได้ 4 เกมครับแต่ก็สามารถกินกำไรมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเกมบอลถ้วยที่ไปเจอกับอินสแตนดันน่ะนัดนั้นก็ชนะ 8-0 ก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดราคามานะครับเลยไม่ได้มีว่าชนะไปเท่าไหร่แล้วก็กินกำไรเท่าไหร่ 2 นัดหลังสุดที่ทำกำไรได้ก็คือนัดล่าสุดครับที่ว่าเจอกับฮัมคามต่อ 2 ลูกจบ 3-0 กินเต็ม และย้อนกลับไปในกระชับมิตรที่ว่าบุกไปเจอกับโมนะครับนัดนั้นก็สามารถบุกไปแล้วก็เฉือนเอาชนะโมได้ด้วยสกอร์ 2-1 ก็กินเต็มกันมาครับ แล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างราซิโอหน่อยดีกว่านะครับพักหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สะดุดไปอยู่พอสมควร 5 นัดหลังสุดนี้เก็บชัยมาได้ 1 เกมนะครับเสมอ 3 และก็แพ้ไป 1 เกม ล่าสุดในลีกก็บุกไปเฉือนเอาชนะตาลันต้าได้ 1-0 4 นัดก่อนหน้านี้ไม่ชนะใคร เสมอโตริโน่ 1-1 แพ้โบโลญญากลับมา 5-0 แล้วก็ในยูโรปาลีกก่อนหน้านี้เจอกับวิติเลพาเซนก็สามารถเอาชนะพาเซนมาได้ครับด้วยสกอร์รวมก็คือ 3-2 การันตีผ่านมาถึงในรอบนี้ และอัตราการทำกำไรก็แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชนะใครเลยทำกำไรมาได้เพียงแค่นัดเดียว ก็คือนัดที่ว่าบุกไปเอาชนะอตาลันตาได้เพราะว่าอตาลันตาเนี่ยเป็นฝ่ายต่อราซิโอครึ่งควบลูกครับสุดท้ายราซิโอบุกไปเฉือนชนะ 1-0 ทีมเยือนอย่างราซิโอก็กินเต็มและนัดที่เหลือไม่ว่าจะเสมอกี่นัดก็ตามหรือว่าแพ้กี่นัดก็ตามไม่สามารถกินกำไรได้ครับใน 4 นัดก่อนหน้านี้แล้วนัดนี้ครับราซิโอก็บุกมาเจอกับโบโดกริมในบ้านนัดเนี่ยทีมที่ต่อเป็นราซิโอนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในชื่อชั้นหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับยังไงราซิโอก็เหนือกว่าเพราะว่าในเรื่องของโบโดกิมนะครับจากนอร์เวย์หากว่านับอันดับ top 5 ก็ไม่อยู่ top 10 นะครับทีมที่แบบน่าสนใจสุดก็ไม่ได้อยู่อีกเช่นกันนะครับเพราะเนื่องจากก็นั่นแหละชื่อชั้นก็ค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควร วัดกันที่ระดับนักตรงนักเตะยังไงก็เป็นราซิโอถึงแม้นัดนี้ราซิโอฟอร์มจะแย่นะครับแต่ทุกอย่างโดยรวมก็คือดีกว่ามาเยือนโบโดกิมแบบนี้เอาจริงๆโบโดกิมมันก็ผ่านมาถึงในรอบนี้ถือว่าเก่งมากแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วครับเพียงแค่ชื่อชั้นระบบบอลหรือว่าชื่อนักเตะยังไงราซิโอเหนือกว่าอย่างแน่นอนเลือกเชียร์การันตีแบบสั้นๆง่ายๆเลยครับวางไปที่บอลต่อปอปลาตากลมอินสีฟ้าขาวราซิโอนัดนี้จะสามารถบุกมาปิดนะครับบัญชีกับทางด้านของโบโดกิมได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์และการันตีไปที่ลาซิโอโก้จัดครับเอาละนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคู่แรกที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ก่อนจะไปเริ่มนะครับหรือว่าลุยกันคู่ต่อไปก็ขออนุญาตพาแวะสักหน่อยละกันสำหรับท่านใดนะครับที่หาแนวทางการทำกำไรดีๆอยู่ครับก็ขอให้มองมาที่กลุ่มของผมครับมีแนวทางให้พี่ๆเลือกรับเยอะแยะมากมายก่ายกองครับไม่ว่าจะเป็นชุดบอลเต็งสเต็ปนะครับสูงต่ำบอลสดสุดบอลสดนะครับแล้วก็สุดบอลเต็งมีให้หมดใครสนใจอยากจะรับแนวทางการทำกำไรดีๆที่การันตีและมีให้ฟรีครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วทักหาผมได้เลยครับหากว่าสนใจอยากได้แนวทางการันตีครับเอาละนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปครับก็ยังคงอยู่ที่ศึกยูโรปาลีกนะครับก็เตะตี 2เลยครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้เจ้าบ้านครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกลียงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งคู่นี้นะครับล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วง pre-season นะครับตั้งแต่ประมาณปี 2023 ปีก่อนนู่นเลยครับก็เล่นในสนามกลางแหละนะครับนัดนั้นก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะโอลิมปิกลียงได้ตั้งแต่แมนยูในยุคเทนฮากนู่นเลยนะครับและโดยส่วนใหญ่ที่ทั้งคู่นี้เจอกันตั้งแต่อดีตกาลนะครับนับเป็น 5 นัดหลังสุดลียงไม่สามารถเอาชนะแมนยูได้เลยครับ แล้วคู่นี้ก็หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในถ้วยของยูโรปาลีกมาดูฟอร์มณปัจจุบันของทั้งคู่นี้หน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างลียงครับ5นัดหลังสุดนี้ก็ฟอร์มดีมากนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้4เกมและก็แพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดก็เฉือนเอาชนะลีลมาได้ 2-1 บุกไปแพ้สตาร์บุกกลับมาด้วยสกอร์ 4-2 และในยูโรปาลีกก่อนหน้านี้นะครับก็คือเจอกับทางด้านของสเตลโอบูคาเรสนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็สามารถเอาชนะ 2 นัดมาได้ด้วยสกอร์รวมเป็น 7-1 ทำให้การันตีผ่านมาถึงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนอัตราการทำกำไรของลียงก็มาดีเช่นกัน 5 นัดหลังสุดนี้ขาดทุนไปแค่เกมเดียวก็คือเกมที่ว่าบุกไปแพ้สตาร์บุก 4-2 นัดที่เหลือครับลียงสามารถกินกำไรเต็มๆมาได้ทุกนัด ล่าสุดก็ต่อลิวนะครับปอปาตากลมเฉือนชนะ 2-1 กินเต็ม ต่อเลยอาฟลูกครึ่งกดไป 4-2 ก็กินเต็มนะครับฟอร์มโดยรวมมาดีมากแล้วก็นัดก่อนหน้านี้ก็คือในยูโรปาลีกนะครับเป็นฝ่ายต่อสเตลโอบูคาเรสนัดที่ 2 อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับกดไป 4-0 เจ้าบ้านอย่างลียงก็กินเต็มครับแล้วมาดูฟอร์มของแมนยูหน่อยดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้2เกมเสมอ 2 และแพ้ 1 นะครับล่าสุดก็คือเจอกับแมนซิตี้จบเสมอ 0-0 บุกไปแพ้ฟอเรสต์ 1-0 นะครับแล้วก็ไปกดเลสเตอร์มาด้วยสกอร์ 3-0 ยูโรปาลีกล่าสุดที่ลงเตะก็คือเจอกับเรอัลโซซิดัดก็สามารถเอาชนะทางด้านของเรอัลโซซิดัดมาได้นะครับด้วยสกอร์รวมก็คือ 5-4 ครับเลยทำให้การันตีมาถึงในรอบนี้แต่อย่างหนึ่งของแมนยูที่มาดีมากครับในเรื่องของอัตราการทำกำไร 5 นัดหลังสุดนี้แมนยูขาดทุนไปแค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือเกมที่ว่าบุกไปแพ้ฟอเรสต์และ 4 นัดที่เหลือไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ก็ตามนะครับพวกเขาก็สามารถกินกำไรไปได้ถึง 4 เกมล่าสุดก็คือซิตี้บุกมาต่อแมนยูปอปาตากลมจบเสมอ 0-0 แมนยูกินครึ่งแล้วก็นัดที่ว่าบุกไปเจอเลสเตอร์นัดนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกครับกดไป 3-0 ก็กินเต็มกันไปครับและก็โดยรวมถือว่าดีมากแล้วนัดนี้แมนยูครับบุกมาเจอกับลียงลียงเล่นในบ้านครับเป็นฝ่ายต่อแมนยูอยู่ที่ปอปลาตากลมและก็มีราคาเสมอมาซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปในทุกๆวันนะครับส่วนใหญ่พวกโจรที่แบบเปิดมาราคาประมาณนี้ก็มักจะแบบว่าการันตีไม่ได้อยู่ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หากเป็นงั้นก็น่าจะล้มไปอยู่พอสมควร ลียงเล่นในบ้านก็เกิดความได้เปรียบพอสมควรครับแต่อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้ตั้งแต่อดีตจากการเจอกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าชุดใหม่ชุดอะไรก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่อดีตเจอกันลียงไม่สามารถเอาชนะแมนยูได้เลยนัดนี้แมนยูอาจจะเป็นรองกว่ามากก็จริงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับในถ้วยนี้หากว่าได้ถ้วยนี้ก็การันตีไปเล่นใน UCL นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดแรกไม่พลาดอย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดจัดครับนัดนี้บุกมาเผด็จศึกนะครับถึงถิ่นของลียงแน่นอนแล้วไปกันที่คู่ต่อไปนะครับกับยูโรปาลีกเช่นกันเตะตี 2 เจ้าบ้านครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับท็อตแนมฮอตสเปอร์สจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคู่นี้ครับในประมาณปี 2022 ก็เจอกันไปแล้ว 2 ครั้งในรายการ UCL นะครับก็เป็นสเปอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ด้วยสกอร์รวมเป็น 3-2 และล่าสุดนะครับที่พวกเขาเจอกันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในปี 2022 เลยครับซึ่งก็ผ่านมานานแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงแบบว่ากำลังเดินทางอยู่พอดีนะครับซึ่งที่ทั้งคู่นี้เคยเจอกัน 2 นัดก็คือในรายการของ UCL ปี 2022 ก็เป็นสเปอร์เลยนะครับสามารถเอาชนะทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ด้วยสกอร์รวมเป็น 3-2 ครับเลยทำให้ฟอร์มค่อนข้างดี แล้วมาดูฟอร์มของสเปอร์ในพักหลังนี้ดีกว่านะครับนักเตะตัวหลักก็เริ่มจะกลับมาแล้วก็ต้องใช้เวลาเพื่อพักฟื้นนะครับสภาพความพร้อมของนักเตะเอาไว้อยู่พอสมควรสเปอร์ 5 นัดหลังสุดนะครับสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 2 ล่าสุดชนะเซามา 3-1 บุกไปแพ้เชลซี 1-0 แพ้ฟูแล่มกลับมา 2-0 นะครับ แล้วก็ในยูโรปาลีกนะครับก็สามารถเอาชนะ AC อักมามาได้ด้วยสกอร์รวม 3-1 นะครับโดยรวมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีพอสมควร แล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้ฟอร์มมาดีมาก 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้ 3 เกม และก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมล่าสุดก็คือบุกไปเจอแวร์เดอร์เบรเมนครับก็แพ้ด้วยสกอร์ 2-0 นัดก่อนหน้าก็สามารถเอาชนะสตุตการ์ดที่ว่าโดนใบแดงไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับโดยรวมก็ถือว่าแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วมาดูอัตราการทำกำไรนะครับของแฟรงก์เฟิร์ตหน่อยดีกว่าก็มาตามฟอร์มแหละ 5 นัดหลังสุดก็สามารถกินกำไรมาได้ 3 เกมก็คือ 3 เกมที่เก็บชัยได้ล่าสุดก็คือเจอกับสตุตการ์ดไม่มีใครต่อใครเปิดมาเสมอแฟรงก์เฟิร์ตกดไป 1-0 กินเต็มและ 2 นัดก่อนหน้าที่ว่าเจอทั้งโบคุมแล้วก็อาแจ็กซ์เนี่ยก็สามารถนะครับกินกำไรมาได้ 2 เกมติดส่วนยูโรป้าล่าสุดก็คือเจอกับอาแจ็กซ์นั่นแหละล่าสุดก็คือเป็นแฟรงก์เฟิร์ตกดไป 4-1 ส่วนนัดแรกนะครับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตก็กดอาแจ็กไปนะครับด้วยสกอร์ 3-1 ด้วยกันซึ่งโดยรวมถือว่าดีนะและนัดก่อนหน้านี้ก็คือที่ว่าเล่นในบ้านของอาแจ็กก่อนนะครับนัดนั้นก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปกด 2-1 สกอร์รวมเป็น 5-2 การันตีผ่านมาในรอบนี้ อัตราการทำกำไรกับทุกอย่างมาดีแต่นัดเนี่ยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตบุกมาเจอกับสเปอร์สซึ่งสเปอร์นะครับพวกตัวหลักๆก็เริ่มจะกลับมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียนโรเมโรนะครับโดมินิกโซลันเก้ริชาริสันซอนฮึงมินก็ยังคงอยู่กันครบถ้วนนะครับนัดนี้เล่นในบ้านสเปอร์ก่อนสเปอร์เป็นฝ่ายต่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตราคาสวยมากครับอยู่ที่ครึ่งควบลูก ซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลาจูนกันสักพักหนึ่งแต่ฟอร์มมันก็ดีแล้วล่ะแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ดีเทียบเท่าขนาดนั้นแฟรงก์เฟิร์ตจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับเจอกับสเปอร์จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรซึ่งทีมที่ดูเหนือกว่ายังไงผมก็ต้องยกให้สเปอร์เพราะทรงบอลของพวกเขาก็ยังคงน่ากลัวสำหรับลีกอื่นนะครับที่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งสไตล์บอลแบบนี้แหละที่แอนช์ต้องการนะครับแล้วก็นักเตะตัวหลักของแอนช์ก็เริ่มจะทยอยกลับมาแล้วนัดนี้เจอแฟรงก์เฟิร์ตยังไงสเปอร์สเจอชัยแน่นอนครับ วางไปที่บอลต่อครับสเปอร์ครึ่งควบลูกการันตีครับว่าสเปอร์นัดนี้พาเราไปเจอชัยแน่นอนเลือกเชียร์และการันตีไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอชัยครับและไปกันที่คู่ต่อไปนะครับก็จบกันไปแล้วกับศึกยูโรปาลีกนะครับคัดมาให้3คู่บินมาต่อที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่น่าสนใจเลยแต่คู่แรกของรายการคอนเฟอเรนซ์นะครับ 5:45 นาที เจ้าบ้านครับลีเกียวอร์ซอครับจากโปแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งแน่นอนแหละนะครับว่าคู่นี้อยู่คนละโอ้โหฟากคนละโลกนะครับคนละโยชน์กันเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็การันตีว่าไม่เคยเจอกันแน่นอนมาดูฟอร์มปัจจุบันของคู่นี้ดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างลีเกียวอร์ซอครับ5นัดหลังสุดนี้ก็มาดีนะรวมทุกรายการสามารถเก็บชัยไปได้3เกมเสมอ1แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางด้านของการดิซาเบเซ่มาได้ครับด้วยสกอร์ 2-1 บุกไปเอาชนะทางด้านของลุตเซซอฟมาได้ 5-0 แล้วก็ในคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดนะครับก็คือเจอกับโมสกอร์รวม2นัดนะครับลิเกียวอร์ซอเนี่ยก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์รวมเป็น4-2ครับและอัตราการทำกำไรของลีเกียวอร์ซอก็มาดีเช่นกันฟอร์มโดยรวมดีอัตราการทำกำไรก็ดี5นัดหลังสุดนี้กินกำไรไป3เกมครับจาก3เกมที่ชนะทั้งหมดล่าสุดก็บุกไปต่อกลานิกซาเบอร์เซ่นะครับอยู่ที่ปอปาตากลมชนะ 2-1 กินแล้วก็ในบอลถ้วยของโปแลนด์นะครับก็บุกไปเอาชนะลุตซาซอฟมาได้ครับด้วยสกอร์5-0 ต่อเขา1ลูกก็กินเต็มกันไปครับและมาดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างเชลซีหน่อยดีกว่าก็ถือว่ามาได้ดีเช่นกัน5นัดหลังสุดนี้ครับเชลซีสามารถเก็บชัยมาได้3เกมเสมอ1และแพ้ไป1เกมเท่านั้นนะครับก็คือนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นแหละส่วนที่เหลือก็เก็บชัยมาได้ซะมากกว่านะก่อนหน้านี้เชลซีเล่นในบ้านตัวเองก็สามารถชนะสเปอร์ได้ 1-0 แล้วก็บุกไปแพ้อาร์เซนอลกลับมานะครับ 1-0 ส่วนในคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดที่ว่าลงเตะก็คือเจอกับโคเปนเฮเกนก็สามารถเอาชนะโคเปนเฮเกนมาได้ครับด้วยสกอร์รวมเป็น3-1เลยทำให้การันตีผ่านมาถึงในรอบนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าบุรุษชายที่ผู้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่พอสมควร แล้วนัดนี้นะครับเชลซีก็บุกมาเจอกับเลียเกียวอร์ซอนะครับเชลซีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการคอนเฟอเรนซ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งหัวตารางของรายการนี้ด้วยยังไงเชลซีก็ไม่น่าที่จะพลาดได้แชมป์นี่หรอกนะครับโอกาสได้แชมป์นี่ก็ค่อนข้างสูงอยู่เพราะทีมใหญ่ๆนะครับที่แบบว่าใหญ่จริงๆที่เหลืออยู่ก็มีแค่เชลซี รองลงมาก็อาจจะเป็นฟิออเรนติน่าจากกาโชเซเรียอานะครับเพราะฉะนั้นครับในรายการคอนเฟอเรนซ์ก็ไม่น่าที่จะเหนือมากกว่ามือเชลซีอย่างแน่นอนวางไปที่บอลต่อเชลซี1ลูกครับว่าการันตีนัดนี้เชลซีถล่มลิเกียวอร์ซอนะครับมากกว่า1อย่างแน่นอนเลือกเชียร์และการันตีไปที่ลิเกียววอร์ซอรอยิงครับและมาถึงสักทีนะครับกับคู่สุดท้ายน้องสุดท้องนะครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้กับทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเตะตอนตี 2เจ้าบ้านนะครับจากลาลิกาสเปนเรอัลเบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาเกียโลเนียครับ ซึ่งแน่นอนว่าคู่นี้อยู่คนละลีกคนละโยชน์กันไม่เคยพบเจอกันอย่างแน่นอนเริ่มต้นด้วยการดูฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสหน่อยดีกว่า5นัดหลังสุดนี้ก็พวกเขานะครับไม่แพ้ให้กับใครเลยนะเบติสสามารถเก็บชัยมาได้4นัดและก็เสมอไป1เกมนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอบาซ่านัดนั้นบาซ่าเป็นฝ่ายต่อเบติสอยู่ที่ลูกครึ่งสุดท้ายจบเสมอ 1-1 เบติสก็ได้ส่วนในคอนเฟอเรนซ์นะครับล่าสุดที่ลงเตะก็คือเจอกับทางด้านของวิตอเรียกิมาไลส์จากโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกสุดท้ายก็สามารถนะครับเอาชนะวิตอเรียกิมาไลส์ด้วยสกอร์รวม2นัดมาได้ครับเป็น6-2นะครับการันตีผ่านมาถึงในรอบนี้และอัตราการทำกำไรของเบติสก็ทำได้ค่อนข้างดี5นัดหลังสุดนี้ครับเบติสเนี่ยก็สามารถกินกำไรไปได้ถึง4เกมขาดทุนเกมเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็บุกไปเจอบาซ่าบาซ่าต่อลูกครึ่งจบเสมอเบติสกินเต็มก่อนหน้านี้เจอเซบีย่านะครับก็เป็นฝ่ายต่อเขาครึ่งลูกเฉือนชนะ 2-1 ก็กินเต็มนะครับซึ่งฟอร์มโดยรวมของเรอัลเบติสตอนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างจาเกโลเนียหน่อยดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการสามารถเก็บชัยมาได้2เกมเสมอ1และก็แพ้ไป2เกมล่าสุดก็เพิ่งจะจบเสมอกับ PS Givis นะครับ 1-1 ชนะทางด้านของวิลล่าคาคอฟได้ 1-0 นะครับแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดที่ลงเตะคือเจอกับเซอร์เคิลบูชและด้วยเป็นสกอร์รวม2นัดนะครับก็เป็นจาเกโลเนียครับสามารถเอาชนะเซอร์เคิลบูชมาได้ด้วยสกอร์รวมเป็น3-2ครับเฉือนนิดเดียวการันตีผ่านมาในรอบนี้และอัตราการทำกำไรของจาเกโลเนียใน5นัดหลังสุดนี้ก็หลุดมา2เกมนั่นแหละนะครับที่สามารถเก็บชัยได้ล่าสุดก็คือเจอกับวิลล่าคาครอฟต่อเขาครึ่งลูกชนะ 1-0 กินนะครับแล้วก็เจอกับเลสพอนน่านไม่มีใครต่อใครครับก็เป็นจากิโลเนียเนี่ยก็เฉือนเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์2-1เลยทำให้พวกเขานะครับการันตีว่าค่อนข้างที่จะการันตีผ่านมาถึงในรอบนี้แล้วนัดนี้จากิโลเนียต้องบุกมาเจอกับเรอัลเบติสนะครับที่ทั้งมาดริดก็แพ้มาแล้วบาร์ซ่าก็ยันจบเสมอมาแล้วนะครับทีมใหญ่ใน UCL อ่ะผ่านมือทางด้านของเบติสมาหมดแล้วนะครับและนัดนี้เบติสเจอจากิโลเนียนะครับกับลูกแบบเซตเดิมแอนโทนีตัวนั้นตัวนี้ว่ากันไปซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับและนัดนี้ครับจากเกโลเนียก็บุกมาเจอเบติสนะครับอย่างที่บอกแม่งยากทีมใหญ่ๆแม่งคือแบบว่าเจอเบติสหมดแล้วนัดนี้เบติสเป็นฝ่ายต่อจากเกโลเนียอยู่ที่ลูกครึ่ง ซึ่งมันอาจจะเยอะก็จริงแต่สำหรับเบติสตอนนี้ที่เครื่องกำลังติด5นัดหลังสุดกินกำไรไป4ขาดทุน1ยังไงก็ยากนะครับคู่นี้สวนยากอย่างแน่นอนไม่กล้าที่จะให้สวยแล้วเบติสแน่นอนครับแต่ไปลองจากกิโลเนียก็โดนยิงนะครับ เพราะฉะนั้นครับไปทางไหนไม่ได้เลยจริงๆวางไปที่บอลต่อลูกครึ่งครับหรือว่าจะไปที่ลูกครึ่งควบ2ก็แล้วแต่เลือกเชียร์นะครับแล้วก็การันตีไปที่เรอัลเบติสนัดนี้อย่าคิดเยอะครับดูจากทรงแล้วไม่น่าที่จะมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอนครับการันตีไปที่เบติสไม่คิดหนักครับเอาล่ะนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับในค่ำคืนนี้สำหรับ5ตัวชัวร์จริง5ตัวน่าเชียร์นะครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ก่อนจะจากนะครับหรือว่าลากันไปก็ขออนุญาตฝากไว้หน่อยละกันครับสำหรับท่านใดที่หาแนวทางการทำกำไรดีๆอยู่ครับก็ขอให้มองกลุ่มครอบครัวของผมครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่ๆละกันอย่างที่บอกไปนะครับสแกน QR Code ได้เลย และก่อนจะจากลาครับ5ตัวนี้ชัวร์มาให้แล้วการันตีให้แล้วอีกเช่นเคยพี่ๆก็อย่าลืมคัดแยกอีกทีละกัน5ตัวนี้ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งหรือว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็จับแยกได้ หรือว่ายังไม่พอใจกับ5ตัวหน้าช่องครับอยากจะได้ตัวชัวร์กว่านี้การันตีกว่านี้เข้ามารับในกลุ่มที่ผมดูแลอยู่ได้เลยแนวทางการันตีแนวทางชัวร์ๆนะครับมีกินมีใช้ทุกวันในกลุ่มมีครับสแกน QR Code ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วทักหาผมได้เลยครับและสำหรับในค่ำคืนนี้วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันนี้กับเป็ดแมตช์เดย์ครับก็ขออนุญาตขอเนื้อขอตัวนะครับกราบแล้วก็ลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ